สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Beezbike ช็อป ร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 ซอย 19 นะครับ อยู่ข้างๆโลตัสคลอง 2 ลำลูกกาเลย วันนี้ผมจะพามาชม Scrambler 800 นะครับ ABS ปี 2016 สีดำสุดโหดคันนี้ รถสภาพแต่งเต็มลำเลยนะครับคันนี้คุ้มๆเลย สภาพหล่อมากๆ รถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีชนเละมา สภาพรถเดิมๆขับขี่ปกติทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขไมล์ Scrambler คันนี้ว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปดูกัน ส่วนเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 11,878 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน ส่วนระบบไฟของ Ducati คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ก็ติดนะครับ แต่ต้องสตาร์ทก่อนนี้เป็นแต่ลมไม่งั้นมันไม่มีเสียงนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ตัวเตาะฟงเตาะไฟ ติดหมดนะครับ ระบบไฟติดหมดทุกจุด เดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันกันต่อเลยนะครับว่า Ducati Scrambler 800 คันนี้สภาพ เป็นอย่างไรมาบ้าง พร้อมกับของแต่ง กับของเดิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนวงล้อแม็กหน้าเป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ ดอกยางหน้าก็พอใช้ได้ครับ ส่วนจานหน้าสภาพยังสวยเต็มเช่นเคยนะครับ ของเดิมๆปั๊มหน้า Brembo ตรงรุ่น จะเป็นสายถักแต่งนะครับ หัว 45 แล้วก็โคมไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีร้าวนะครับ โคมไฟหน้า LED สภาพแฟริ่งยังสวยนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สภาพถังไม่มีรอยบุบเลย สีเดิมจากโรงงาน ส่วนปั๊มบนเป็น Brembo นะครับ เป็น Brembo 20 18 ตรงรุ่น แล้วก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับคันนี้ ไฟเลี้ยวเป็นจุกปลายแฮนด์นะครับ ของแต่งเบาะก็เป็นเบาะนั่งเดิมนะครับ แต่ปาดลงหน่อยเปลี่ยนหนังใหม่ สภาพจานหลังสวยเต็มเช่นเคยนะครับ ส่วนวงล้อแม็กหลังก็เป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงานเช่นกันครับ มีท่อแต่งด้วยนะครับ เป็นท่อแต่งเทอร์มิ แท้นะครับ ส่วนเครื่องไม่มีแกะนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย สภาพเดิมๆ มีผ้าพันคอท่อกันร้อนมาด้วยนะครับ ชุดโซ่เตอร์สวยนะครับ ฟันไม่มีล้มใช้ได้อีกยาวๆ โซ่เตอร์ยังใหม่อยู่นะครับ ส่วนท้าย ก็เป็นของแต่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันต่อเลย สำหรับ Ducati Scrambler 800 ABS ปี 2016 สีดำสุดเท่คันนี้ ร้านบีไบช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด 199,000 บาท ราคาจากไฟแนนซ์ 209,000 บาท ดาวน์ 9,000 บาท ร้านบีไบช็อปโปรรถสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน รถจากหน้าป้าย 10,000 บาท ถึง 60,000 บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม ส่งฟรีเฉพาะเขตปริมณฑลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ Beat Bike Shop ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ